ตัวน้ำบัวสองเปิดเปิดสุดแล้วนะครับเปิดสุดแล้วครับ น้ำมันเอ่อมาก็จะมารวม จากมาจากบ้านสวนพักนะครับที่มีปัญหาน้ำท่วม สะพานแข็งแรงอยู่เนาะ มันไหลมาจากสวนพักเนาะรวม
พัก
แล้ว
มาจากง้อต้นพัก
น้องอ้อสวนพักมารวม คงอีกสักสองสามวันแล้วน้ำสวนพักอ๋อจะหยุดถ้าเขาไม่ปล่อยมาเนาะ
นี่แหละเขาดูพายุลูกนี้ออกแล้วแหละไม่รู้ว่ามันจะ นั่นไหม
ไปอยู่กับมดวันวันนี้เนาะ
วันนี้แหละ
โอเค มรเบมดวันนี้ ที่เขาคุยกันไว้ ตามพยากรณ์ มี แต่ แถวนี้ไม่ได้รับความกระทบนะครับ เพลาม ทางบ้านเพลามครับน้องสโน มันจะไหลตามคลองมันไม่เอ่อนะครับ นั่นก็ ก็ไม่ไม่น่าไม่ไม่มีผลกระทบ เพราะมันลงคลองคลองมันไม่เอ่อนะ เดี๋ยวเราลองเจาะวิวไปดูท้ายๆ คลองว่ามันเอ่อณบริเวณบ้านบัวเพลามหนองสโนมันไม่เอ่อ ท่วมออกไปข้างนอกนะครับเพราะนั้นก็ ทำให้ เอาน้ำใช้ได้อย่างปกตินะครับ น้ำไหลแรง คานบังคับน้ำบัวปันบัว ก็ไหลไปนู่น โอเคครับมาดูความก้าวหน้า ตอนนี้ก็น้ำแรงนะครับเพราะมันรวมมาจากบ้านน้องอ้อบ้าน สวนพักแล้วก็ทางจันองค์จันอาร์ตมานี่ครับ ทางคลา เห็นเด็กน้อยบอกว่า มันลงแล้วครับแต่ว่าจันอาร์ต กำลังไหลมาทางนี้ครับ ก็จะ ไปออกละมูลต่อไปนะครับ โอเคครับ เขาแถวนี้ก็ปกตินะครับ ก็ไม่ได้รับความเสียหายเพราะน้ำไม่ได้เอ่อออกไป วันนี้ยังไม่มีใครมาหว่านแห ปกติมีชาวบ้านจะหว่านแหแต่เช้า โอเคครับ นี่มาดูความ การไหลของน้ำบา มาจากแหล่งต่างๆณบ้าน บัว สอง ขอบคุณครับสวัสดีครับ